ร่วมงานกับเลโก้ส่วนตัวเราเป็นสาวกในการแบบเล่นอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
ใช่ครับปกติเนี่ยเราเป็นสาวกในการเล่นเลโก้อยู่แล้วครับบางทีเนี่ยต่อจนถึงขั้นแบบว่าข้ามวันข้ามคืนกันเลยทีเดียวใช่ครับผมก็บางทีเนี่ยบางตัวขึ้นอยู่กับความยากครับบางวันเนี่ยเคยต่อไปมากสุดประมาณ
เออ เออ
สามสี่ วันอะไรเงี้ย
อืมที่จริงการเล่นเลโก้เนี่ยมันมันช่วยช่วยเสริมทักษะหรือเสริมเสริม
เออ
จริงๆแล้วผมว่ามันเป็นการสร้างสมาธิให้กับคนมากๆนะครับคือเวลาเราต่อเนี่ยเราแทบจะโฟกัสแต่ตัวตัวจิ๊กซอว์หรือตัวเลโก้อันนี้โดยเฉพาะเลยเราแทบจะไม่ได้จับมือถือเลยคือมันมีวันหนึ่งที่แบบทุกคนโทรมาแล้วโอแบบว่าไม่ได้แบบ
ความคิดเนี่ย
ไม่ได้รับโทรศัพท์เลยหรือไม่แทบจะไม่ได้ตอบไลน์เลยเพราะผมนั่งต่อเลโก้อยู่ไปเรื่อย
เออ เออ ที่จริงเราเริ่มต่อเลโก้ตั้งแต่อายุกี่ขวบอะโต
ๆโอ้ยจริงๆก็ต่อมาตั้งแต่แบบ ตั้งแต่เด็กๆนะครับ
เออ
ใช่คือเหมือนกับว่าแต่ละคนเวลาแบบที่บ้านซื้อแบบ คือพ่อกับแม่ก็จะซื้ออะไรมาฝากอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วคือหรือแบบว่าคนอื่นๆจะซื้อของมาฝากก็จะส่งมาเป็นเลโก้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า อ่าก็ต้องซื้อเลย ที่
ทุกวันนี้ยังเล่นทุกวันนี้ยัง
กินนะ ทุกทุกวันยัง
ทุกวันนี้ยังต่ออยู่ครับอาทิตย์ที่แล้วสองอาทิตย์ที่แล้วเพิ่งต่อ
เออ
Guardian of the Galaxy เสร็จ
ต่อตัวที่ที่มาต่อยากที่สุดในชีวิตที่ต่อได้สำเร็จคือตัวไหน
จริงๆโอรู้สึกว่ามันมีตัวหนึ่งที่ต่อยากมากมีคนเคยขู่ไว้ว่าต่อกันเจ็ดวันวันละประมาณสี่ชั่วโมงแต่ว่ายังต่อไม่ยังไม่ได้เริ่มต่อ
เออ เออ
ชื่อตัวว่า Black Panther ครับ
เออและนี่คือเป็น
ใช่
goal ของเราไหมที่อยากจะต่อ
ยังไม่ได้ต่อยังไม่ได้ต่อเลยยังเป็นวางกล่องวางตั้งอยู่ที่บ้าน
แต่ แต่ก็เป็น goal ของเราที่จะต้องทำให้ได้
ใช่แต่ว่ามันมีอันนึงที่ challenge กว่า
อ่าฮะ
คือแม่แม่โอบเขาคือโอบเคยมีสนามบอลโอลด์แทรฟฟอร์ดอยู่
เออ
เป็นเลโก้โอลด์แทรฟฟอร์ด
ใหญ่มาก
แล้วแม่เนี่ยเขาเหมือนกับว่าเขาเห็นว่ากล่องมันผุ
เออ
ทีนี้ด้วยความที่เขาคิดอะไรของเขาอยู่ก็ไม่รู้เขาอ่ะเอากล่องทั้งหมดอ่ะ ทิ้งไปเอาคู่มือทิ้งไปแล้วก็เอาจิ๊กซอว์ทั้งหมดอ่ะฉีกเสร็จปุ๊บแล้วเทรวมกันอยู่ในกล่อง
เออ
เออ
เดียว
โหแล้วเธอทำยังไงอ่ะ
ก็เป็นการทำ challenge
เป็นการทำ challenge ทุกวันนี้ยังอยู่ในกล่องนั้นอยู่เลยใช่แล้วก็ยัง
เออ ไม่ได้ไม่ขึ้นโครงไม่ขึ้นอะไรเลย
ไม่ได้
ยังไม่ได้ขึ้นโครงอะไรเลยโอก็เลยรู้สึกว่าโอก็บอกแม่ว่าแม่
อืม
เสื้อผ้าหรืออะไรทุกอย่าง
อืม
ทำได้หมดเลยนะ
เออแต่อันเนี้ยขอ
เออ
อันเนี้ยแม่เลโก้ทำทำไม
ยอม
เออ
ใช่ประมาณนี้
พี่โอบช่วยฟังหน่อยครับว่ามีการศูนย์รวมของแบบตัวน้องการ์ตูนต่างๆที่แบบคนที่อยากสรรหาเก็บสะสมอะไร
ก็ ใช่ครับผมทุกวันนี้นะครับเลโก้เนี่ยเป็นที่ฮิตมากๆเลยสำหรับใครหลายๆคนนะครับผมบางตัวเนี่ยซื้อแล้วก็คือหมดแล้วก็คือหมดเลยบางตัวเนี่ยก็คือราคาขึ้นกันเยอะแยะมากมายวันนี้เนี่ยคือเลโก้เขา collaboration กับตัวดิสนีย์ครบรอบหนึ่งร้อยปีพอดีมีตัวละครน่ารักน่ารักออกมาเยอะแยะไปหมดไม่ว่าจะเป็นมิกกี้เมาส์มินนี่เมาส์หรือว่าตัวละครต่างๆนะครับผมรู้สึกว่าแต่ละตัวเนี่ยมีความน่ารักในของตัวเองหรือว่าจะเป็นเลโก้ที่มีสไตล์เท่ๆไม่ว่าจะเป็นเลโก้เทคนิคหรืออะไรอย่างงี้ก็ตามแล้วก็อยากจะฝากด้วยนะมีของแบบเยอะแยะให้ทุกคนมากมายได้เลือกสรรกันจริงๆเพราะฉะนั้นมาช้อปปิ้งกันครับ
อ่าเอาพี่โอบช่วงนี้
ครับผม
เหมือนยิ้มแย้มแจ่มใสขึ้น
ว่าไงจ๊ะน้องโอ้
ช่วงนี้โอเคครับผมก็
กลับมายิ้มได้อีกครั้งไหมครับ
กลับมาอีกหนึ่งอาทิตย์แล้วเนาะเราสัมภาษณ์กันทุกหนึ่งอาทิตย์
เอาโอเคกำลังจะสัมภาษณ์พอดีเออเดี๋ยวดูแลให้จ้ะ
ใช่ใช่ใช่กลับมาแบบ ตั้งใจทำงาน
ดีขึ้นเรื่อยๆใช่ดีขึ้นเรื่อยๆ
อืม
ได้ค่ะได้ค่ะ
ครับผม
แต่ว่ามันก็ยิ้มต่อได้มากขึ้นกว่าเดิมไหม
รู้เรื่องเดี๋ยวจะช่วยรวบให้อันไหนที่ได้
ยิ้มออกได้มากขึ้นกว่าเดิมก็พยายามยิ้มอยู่ทุกวันนี
จะรวบให้
เออ้ <laughs> ทำไมต้องใช้คำว่าพยายามครับ
ใช่ ไม่ก็คือทุกคนก็อยากเห็นเรายิ้มไงเราก็แบบ
อ๋อ
เออ
ว่าคือเรามันเป็นช่วงที่เราจะต้องเขาเรียกว่าอะไรเดินผ่านจุดต่างๆมาอะไรอย่างงี้ใช่ครับ
เอาโอเคเดี๋ยวจะไม่ถามเรื่องนั้นแล้ว
แต่ว่ามันก็ได้กำลังใจที่ดีค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันเนาะ
จ้ะๆ
เยอะเลยเยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามทุกวันนี้เดินห้างหรืออะไรอย่างเงี้ยมีคนเดินเข้ามาบอกเนี่ยจับมือแล้วบอกว่าสู้ๆนะอะไรอย่างเงี้ยอยู่ตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
ได้จ้ะ ได้จ้ะ
แล้วเราแล้วเราตอบเขาไปว่าไงว่าผมไม่ได้เป็นไรนะครับอะไรอย่างเงี้ย
บอกว่าก็ได้คือเขาเขาบอกเราสู้ๆเขาให้กำลังใจเราก็บอกว่าขอบคุณครับอะไรอย่างงี้ครับใช่ใช่
อา อา
ได้เห็นกำลังใจที่ทุกคนมอบให้เป็นยังไงบ้าง
อืม อา เป็นไงบ้างอะ?
เยอะเลยรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เราแบบว่าหาสิ่งเหล่านี้ไม่ได้แล้วนะเพราะว่าปกติเนี่ยคือเรารู้สึกว่า
อา
มันแบบ มันเป็นกำลังใจในชีวิตเราเหมือนกันคือมันเป็นเหมือนสิ่งที่เติมไฟในชีวิตเราเหมือนกันอะไรที่เราเคยรู้สึกว่าเฮ้ยเราท้อเราเหนื่อยหรืออะไรอย่างเงี้ยวันหนึ่งมีคนมาให้กำลังใจเราก็แบบ
เออ
อยากจะลงไปทำมันให้เต็มที่อยากจะเป็นแบบว่าคือเขาคงเห็นเราแบบ ดูแบบยิ้มน้อยหรืออะไรอย่างเงี้ยแหละแต่จริงๆคือเราก็พยายามอยู่พยายามแบบโอเคขึ้นในทุกๆวันไม่ใช่แบบว่าเราจะเศร้ากับมันไปเรื่อยๆไม่จริงหรอกครับคือผมรู้สึกว่าคนเราต้องใช้ชีวิตต่อ
เออ เออ จริง ๆ คิดไหมว่าวันหนึ่งจะมาถึงจุดที่แบบว่าพอเขา เขามาให้กำลังใจเราเยอะมากมายขนาดนี้
เฮ้ยจริงๆแล้วปกติเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยก็คือจะมีแฟนคลับมาคอยให้กำลังใจอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำงานเฮ้ยอย่างใน LINE Square หรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีคนมาบอกว่าพี่โอบวันนี้ทำงานสู้ๆนะขอให้เป็นวันที่สดใสของพี่โอบนะอะไรอย่างเงี้ยก่อนหน้าจะเกิดเหตุการณ์หรือว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรก็ตามอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นปกติอยู่แล้วเราก็รู้สึกว่าเออมันเหมือนแบบมันเป็นการฮีลใจกันในระดับแบบมากๆเลยอะไรเงี้ย
เออ อือฮึ อา อา
แต่แต่ว่าโสดเราแซ่บเหมือนกันนะเราอะ
ใคร
อา
รูปก็ไม่แผ่วเลยนะในอินสตาแกรม
อา
ก็ไม่ได้โชว์อะไรเลยทุกคนมานั่งโฟกัสเอง
อะไรเงี้ย เออยังไงครับ
เออ เออ
คือละ
อันนี้เป็นรูปเก่ารูปใหม่หรือรูปอัปเดตล่าสุดยังไงครับ
ไม่
จริงๆแล้วก็เป็นรูปที่ค่อนข้างอัปเดตอยู่นะ
อา
ก่อนที่จะตัดผมสั้นอะไรอย่างงี้
อ
เออ
ใช่ใช่ก็อยากจะเปลี่ยนลุคบ้างหรืออะไรก็คือแต่ว่าปกติเนี่ยเราก็แบบว่ามีลงบ้างอยู่แล้วอะไรอย่างงี้แต่คือบางคนเขาก็
า อา
โฟกัส อย่างอื่น
เกิน อา
แต่ไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจโชว์ใช่ไหมครับ
ใช่ ไม่ได้ตั้งใจไม่ตั้งใจตอนถ่ายไม่ได้คิดอะไรไม่
เออ
อา
ได้คิดอะไร
เออ
ใช่ใช่ใช่
พอโดนแซวเยอะเขินไหมอ่ะ
เนี่ย
อะไรนะ
เขินไหมโดนแซวเยอะโดนโฟกัส
คือเวลาคุณคุณโดนโฟกัสอะ โดนเขาโฟกัสจุดอะ
เราก็เลยคือบางทีตอนแรกเรางงก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเราหรอหมายถึงว่าทำไมคนถึงมาโฟกัสที่มือเราแบบว่า
ผิดจุดอะ
อ๋อคิด
เออ
เออ
ว่าคอมเมนต์เยอะกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ใช่แบบว่าเฮ้ยทำไมคนมาโฟกัสที่มือเราว่า
เออเออ
เออ
เกิดอะไรขึ้นวะคือแล้วเราก็เลยแบบว่าถามทุกคนว่าทำไมหรอการที่เราแบบว่าแบบการที่เรามีมีเส้นเลือดที่มือเยอะมันเป็นยังไงหรอคือมันมันเกิดความรู้สึกอะไรกับพวกเขาหรออะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าโอ้ยดูแล้วมันแบบ
เออ เออ อา
มันชัดเกิน
มันแบบมันขาอ่อนอะไรอย่างเงี้ย
อา
มันขาอ่อนยังไงวะอะไรอย่างเงี้ย
หรือ หรือบางคนอาจจะกังวลว่า เฮ้ย เราผอมเกินไปจนเห็นเส้นเลือดที่มือชัดเกินไปหรือเปล่า
ไม่หรอกคือบางคนเขาก็แบบเห็นแล้วเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ย บางคนก็เป็นพยาบาลเนาะเขาบอกว่าโอ้โหเส้นเลือดแบบนี้นะมันหมั่นเขี้ยวมากเลยมันอยากแบบเปิด
อา อา
ไอ วี ที่เส้นเลือดเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับผมประมาณนี้
อา เออ แล้วแล้วเคยสังเกตตัวเองไหมโอบ
ใช่
นอกจากเส้นเลือดที่มือแล้วมีบริเวณไหนที่แบบรู้สึกว่าเส้นเลือดขึ้นชัดเหลือเกิน อะไรอย่างเงี้ย
ที่เท้าครับ
จริงเหรอ?
ใช่คือปกติถ้าสมมติเวลาเราใส่รองเท้าแตะอะคือปกติอะที่เท้ามันชัดกว่าที่มืออีกเออ
อืม อา
แต่ไม่มีอะไรที่มันเป็นคอมเมนต์ที่หยาบคายมา
อา
ไม่มีไม่มีเขาก็แบบมีแซวอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าแซวว่าโอ้ยที่มือชัดขนาดนี้ที่อื่นจะชัดขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ย
อา นั่นแหละ <chuckles> จั๊กจั๊กจี้ไหม?
แล้วเราตอบไปว่าอะไรครับที่อื่นชัดอะไร
ที่เท้า
อ๋อ
ใช่ที่เท้า
แค่นี่เราแบบหลังๆนี่แบบคือโชว์ซิกแพคอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
เอ
ไม่โชว์ไม่โชว์
มันเป็น มันเป็นธรรมชาติของเราหรือว่าเราตั้งใจแบบว่าอยากจะแบบคืนกำไรกับแฟนๆ
คือเวลาคนมันมีบ้างมันก็แบบมีวับวับแวมแวมบ้างเป็นเรื่องปกติอะไรเงี้ย
อา
หรือว่าเป็นเพราะว่าเราเที่ยวทะเลบ่อย
ใช่ไปเที่ยวทะเลบ่อยใช่ครับ
อา
แต่ว่าโสดอ่ะในฐานะการันตีหน่อยว่าโสดแล้วแซ่บจริงไหม
โสดแล้วแซ่บจริงไหมหรอ
<chuckles> อะฮะ
ไม่รู้ให้ทุกคนเป็นคนตัดสินเอาแล้วกัน
อ
เออ
เออประมาณ
า
พี่ว่าแซ่บเกินร้อย
นี้ ไม่รู้เราก็ไม่ได้กล้าพูดอะไรขนาดนั้นหรอก
<laughs>
ใช่ครับ
ครับขอถามถึงซิงเกิลที่สองหน่อยครับเป็นยังไงบ้างครับ
อุ้ย
อืม
ครับก็ซิงเกิลที่สองนะครับเพิ่งถ่าย เอ็มวีไปเมื่อวาน
เออ อา
ก็คาดว่าน่าจะปล่อยประมาณกลางเดือนหน้าครับผมประมาณช่วงประมาณยี่สิบอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ถ่าย
อืม อะฮะ
เอ็ม วี มาแล้วแล้วก็รู้สึกว่า ภาพสวยเนื้อเรื่องดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
อา ใครเป็น ใคร ใครเป็นคนกำหนด Story เอ็ม วีนี้
ใครเป็นคน story ใครเป็นคนคิด
อา
story เหรอครับคือเราก็ให้ทางทีมงานครับผมคิดมาเป็นทางผู้กำกับเขาคิดมาอะไรเงี้ยแล้วเราก็มาตกลงกันว่าเอ้ยจะเอาเป็นแบบไหนแบบไหนอะไรอย่างงี้ครับ
ใช่ครับ อืม อา อา เรามีส่วน ส่งใส่ไอเดียไปเยอะมากน้อยขนาดไหน Story
ใส่ไอเดียไปจริงๆแล้วตอนแรกเนี่ยเราให้เป็นความคิดเขาเป็นหลักเลยตอนแรกแล้วก็คือเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราอยากจะแก้แก้จุดนี้หรือเราอยากเพิ่มจุดนี้ลงไปอะไรอย่างเงี้ยครับผมเราก็เลยแบบว่ามาคุยกันแล้วก็เจอกันตรงกลางมันดีตรงที่แบบเราทำงานกับเขาง่ายอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ อือฮึ อา ซิงเกิลนี้จะเป็นยังไง
แล้วเพลง
เนื้อ เนื้อหาของเพลง
ครับ <laughs>
กลัวไหมกลัวไหม
<chuckles> อากลัวไหม
กลัวคนจะจับมาว่าเออมัน
อาคนคนจะมา relate กับชีวิตเราไหม?
มันมีอยู่แล้วล่ะ
อ
แต่
เออ
า
ว่าคือเราก็รู้สึกว่าเดี๋ยวรอฟังกันละกันคือมันก็จะเป็นเพลงอีกเพลงหนึ่งที่ทุกคนน่าจะได้เห็นโอบในอีก
อา
part หนึ่งคือเพลงนี้เนี่ยน่าจะเป็น
เออ
part ในการโฟกัสด้านการร้องมากขึ้น
อะฮะ
คือรู้สึกว่าเพลงนี้คือเราเคยเราเคยบอกว่าเราอยากจะให้คนได้เห็นศักยภาพในการร้องเพลงของเราเราก็เลยแบบว่า
อา
อยากร้องเพลงที่มันแบบให้มันดีอ่ะแล้วคือโปรดิวเซอร์แต่งมาเขาก็บอกว่า
อา
เออน่าอยากร้องเพลงยากไม่ใช่หรออ่านี่ไงยากพอไหมอะตอนโอบอัดเสียวปวดหัวเลยโอ้โหพี่ผมก็ไม่คิดว่าจะยากขนาดนี้เนาะแล้วมันก็มีการเล่าเรื่องด้วยการสื่อสารด้วยมันก็เลยค่อนข้างยาก
เอ อยากๆเลย อา ย อา เราจะมาแนว vocal เลยเหรอ?
ไม่ถึงขนาดนั้นเดี๋ยวรอดูก็กันผมรู้สึกว่าเพลงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่โอบแบบชอบแล้วก็ตั้งใจทำกับเพลงนี้มากๆคือรู้สึกว่า
อา
กระสุนเรามีจำกัดเนาะ
อา
หมายถึงเวลาเราลงแรงลงเงินไปอะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างมีจำกัดเราเลยอยากจะทำให้ทุกๆอย่างเนี่ยมันเกิดจากความตั้งใจและความชอบของเราจริงๆ
อา อืม โอ้พอตั้งใจมาก ๆ เรากดดันไหมในการทำงานจุดนั้นจุดนี้
ไม่กดดันหรอกครับอย่างที่โอบอกว่ามันเกิดจากความชอบเรามากกว่าคือวันหนึ่งเราทำเพลงนี้ไปแล้วเรารู้สึกว่าอีกสิบปีข้างหน้าเรากลับมามองแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเรายังชอบผลงานชิ้นนี้ของเราอยู่เราก็รู้สึกโอเคแล้วนะไม่ว่า
อืม
feedback มันจะออกมาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือเราชอบมันก็จบแล้ว
แต่ไม่ได้เอาเรื่องราวล่าสุดใส่ไปใน
เออ
เอ็ม วี อะไรอย่างงี้ทำให้
อะไรนะอะไรนะ
เรื่องราว
มันเกี่ยวไหมมันเกี่ยวไหมมันเกี่ยว
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
เออ
ไม่เกี่ยวไม่มีไม่มี
ๆอา ถ้าเกิดมีใครเกิดเอามาโยงอะ
เออ
อันนี้มันเป็นเรื่องของการตีความของแต่ละคน
อา
เออ
ใช่เราไม่สามารถไปห้ามความคิดใคร
ตอบดีว่ะ
ได้
ได้
จะได้เห็นเออเมื่อไหร่ครับ
น่าช่วงประมาณกรกฎาครับผมคือเดี๋ยวโอบจะต้องคือเมื่อวานเพิ่งถ่าย เอ็ม วี เสร็จเนาะแล้วเราก็เลยอยากจะคือเพลงนี้เราทำมาสักพักนึงแล้วเราอยากจะปล่อยให้มันไปสู่สาธารณชนเป็นที่สักทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
โอเค
อา โอเค ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับผมครับ
ก็